สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับรายการสยองขวัญตอนเช้าครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่เป็นเรื่องของกฎสยองนะครับ ทุกๆที่นะครับล้วนแต่มีกฎกติกาที่เราต้องปฏิบัติตามนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เวลาเราไปที่ไหน เราต้องเคารพกฎของสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ อย่างเรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับ ก็มีสาเหตุมาจากการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎนั่นเอง เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างครับ เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับ คงต้องย้อนไปในสมัยพุทธกาลนะฮะ ในตอนนั้นนะครับผม พระเทวทัตเนี่ยได้ทำสังฆเภท ก็คือทำให้สงฆ์แตกกันนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนแรกนะครับ พระพุทธเจ้าก็เตือนแล้วว่าอย่าทำนะฮะ พอทำไปปุ๊บเนี่ย สักพักหนึ่งเนี่ย ก็เกิดสำนึกขึ้นได้นะครับ ก็เลยพยายามเนี่ยมาขอโทษพระพุทธเจ้า แต่แล้วนะครับ มันก็สายเกินไป ท้ายที่สุด พระเทวทัตก็ไม่สามารถมาหาพระพุทธเจ้าได้ โดนธรณีสูบนะครับผม แต่ก่อนที่ท่านจะโดนธรณีสูบไปแบบเต็มที่เนี่ย ตัวท่านเองก็สำนึกผิด แล้วก็พูดว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุคคลเลิศ เป็นเทพยิ่งกว่าเทพ เป็นสารถีแห่งคนที่ควรฝึก มีพระจักษุเห็นรอบด้าน ทรงบุญญลักษณ์นับร้อยพระองค์นั้นว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยลมปราณกับกระดูกทั้งหลายเหล่านี้ ก็คือเรียกง่ายว่าเขายอมถวายลมหายใจ และกระดูกของเขาเนี่ยเป็นพุทธบูชานะครับผม ก็คือตัวท่านเองเนี่ยสำนึกผิดได้นั่นเองนะฮะ แล้วทีนี้นะครับผม ไม่ใช่แค่พระเทวทัตท่านเดียวนะครับที่ไปอเวจี แม้กระทั่งสกุลที่ดูแลพระเทวทัตนะครับ ก็คือมีตระกูลเนี่ยอุปถากพระเทวทัตด้วย ห้าร้อย ตระกูลนะฮะ ซึ่ง ห้าร้อย ตระกูลเนี้ยก็ทำการไปด่าพระพุทธเจ้าด้วย เห็นพระเทวทัตด่าก็เลยด่าบ้าง ท้ายที่สุด ห้าร้อย ตระกูลนี้ก็ต้องตกนรกอเวจีนะครับผม ครั้นวันหนึ่ง พวกภิกษุพากันยกเรื่องขึ้นสนทนาในธรรมสภาว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย เทวทัตคนบาป ผูกความโกรธอันมิใช่ฐานะ ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะหมกมุ่นในลาภสักการะ ไม่มองดูภัยในอนาคตเลย ต้องบ่ายหน้าไปสู่อเวจีกับสกุลทั้งห้าร้อย พระศาสดาเสด็จมาถามว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อกี้พวกเธอประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรกัน ครั้นพากันกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว ตรัสว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่เทวทัตหมกมุ่นในลาภและสักการะ ไม่มองดูภัยในอนาคต แม้ในกาลก่อนก็ไม่มองดูภัยในอนาคต ถึงความพินาศใหญ่หลวงกับพรรคพวก เพราะแสวงหาความสุขเฉพาะหน้าดังนี้ แล้วทรงนำอดีตนิทานมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ครั้นพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในพระนครพาราณสี ณ ที่อันไม่ไกลจากพระนครพาราณสี ได้มีบ้านช่างไม้หมู่ใหญ่ มีครอบครัวอาศัยอยู่พันครอบครัว ในที่นั่น พวกช่างไม้พากันกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าจะกระทำเตียงให้แก่พวกท่าน จะกระทำตั้ง จะกระทำเรือนให้พวกท่าน ต่างกู้หนี้เป็นอันมากจากมือของฝูงคน แล้วไม่อาจจะทำอะไรอะไรได้เลย ฝูงคนพากันทวงพากันเร่งเร้ากับพวกช่างไม้ที่พบเข้า พวกนั้นถูกพวกคนที่เป็นเจ้าหนี้เร่งรัดหนักเข้า พูดกันว่า พวกเราพากันไปต่างประเทศไปอยู่เสียณที่ใดที่หนึ่ง ชวนกันเข้าป่าตัดไม้ต่อเรือขนาดใหญ่ เข็นลงน้ำ นำมาจอดไว้ในที่กึ่งโยชน์กับหนึ่งคาวุตจากบ้าน ถึงเวลากลางคืน พากันมาบ้านรับลูกเมียไปสู่ที่เรือจอด พากันขึ้นสู่เรือนั้น แล่นเข้ามหาสมุทรไปโดยลำดับ เมื่อเที่ยวไปด้วยอำนาจลม พากันบรรลุเกาะแห่งหนึ่งท่ามกลางมหาสมุทร ก็แลในเกาะนั้น ผลาผลต่างๆหลายอย่าง มีข้าวสาลี อ้อย กล้วย มะม่วง ข้าว ขนุน ตาล มะพร้าว เกิดเองทั้งนั้น มีอยู่อันหนึ่งเล่ายังมีบุรุษเรืออับปางคนหนึ่ง ไปถึงเกาะนั้นก่อน บริโภคข้าวสาลี เคี้ยวกินอ้อยเป็นต้น มีร่างกายอ้วนท้วนเปลือยกาย มีผมและหนวดงอกงาม พำนักอยู่ที่เกาะแห่งนั้น ครั้งนั้นพวกช่างไม้แม้นั้น คิดกันว่า ถ้าเกาะนี้จักมีรากษสคุ้มครอง พวกเราแม้ทั้งหมดจะพากันถึงความพินาศ พวกเราต้องสำรวจดูมันก่อน ที่นั่นบุรุษเจ็ดแปดคนที่กล้า มีกำลังผูกสอดอาวุธครบห้าประการ จึงไปสำรวจเกาะ ขณะนั้นบุรุษนั้นบริโภคอาหารเช้าแล้ว ดื่มน้ำอ้อยแสนสุขสบาย นอนหงายในร่มอันเย็นเหนือพื้นทรายเช่นกับแผ่นเงิน ในประเทศอันน่ารื่นรมย์ เมื่อจะขับเพลงว่า ชาวชมพูทวีปพากันไถ พากันหว่าน ยังไม่ได้สุขเช่นนี้เลย เกาะน้อยของเรานี้เท่านั้น ประเสริฐกว่าชมพูทวีป เปล่งอุทานนี้ ชนทั้งหลาย พากันไถ พากันหว่าน เป็นมนุษย์ผู้ต้องเลี้ยงชีพด้วยผลการงาน ไม่ถึงส่วนแห่งเกาะอันนี้ เกาะของเรานี่แหละ ดีกว่าชมพูทวีป ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าคำว่าชมพูทวีปเนี่ย ตามหลักศาสนาพุทธเนี่ย มีสองความหมายนะครับ ความหมายแรกนะครับ ก็หมายถึงประเทศอินเดียในปัจจุบันเนี่ยนะครับ แต่ในความหมายที่สองเนี่ย หมายถึงโลกมนุษย์เรานะครับผม ลำดับนั้น พวกคนที่สำรวจเกาะเหล่านั้น ฟังเสียงเพลงขับของเขา พูดกันว่า ที่พวกเราได้ยินดูเหมือนเสียงคน ต้องรู้เสียงนั้นให้ได้นะ พากันเดินตามกระแสเสียง เห็นบุรุษนั้นพากันกลัวว่าต้องเป็นยักษ์ ต่างสอดลูกศร ฝ่ายบุรุษนั้นเล่า เห็นคนเหล่านั้นด้วยความกลัวจะฆ่าตนเสีย วิงวอนว่า นายเอ๋ย ฉันไม่ใช่ยักษ์ดอกจ้า ฉันเป็นบุรุษโปรดให้ชีวิตทานแก่ฉันเถิด ครั้นพวกนั้นกล่าวว่า ธรรมดาคนจะเป็นคนเปลือยอย่างเจ้าไม่มีเลย อ้อนวอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ให้พวกนั้นรู้ความที่ตนเป็นมนุษย์จนได้ พวกนั้นพากันเข้าไปหาบุรุษนั้น ทำสัมโมทนียกถาแล้ว ถามถึงเรื่องที่บุรุษนั้นมาในเกาะนั้น แม้เขาก็เล่าเรื่องทั้งปวงแก่พวกนั้น แล้วกล่าวว่า พวกท่านพากันมาณที่นี้ ด้วยบุญสมบัติของตน เกาะนี้เป็นเกาะอุดม ในเกาะนี้คนไม่ต้องทำการทำงานด้วยมือของตนเลย ก็พากันอยู่ได้ ข้าวสาลีเกิดขึ้นเอง และผลไม้ต่างๆ ก็พากันเกิดขึ้นเอง แบบไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเหตุนั้น เชิญพวกท่านอยู่กันอย่างไม่ต้องกระวนกระวายใจเถิด พวกเหล่านั้นต่างถามว่า ก็แม้อันตรายอย่างอื่น จะไม่มีแก่พวกเราผู้อยู่ในเกาะนี้บ้างหรือ ชายคนนั้นก็ตอบว่า ภัยอย่างอื่นนะไม่มีดอกในเกาะนี้ แต่ว่าเกาะนี้อมนุษย์ครอบครอง พวกอมนุษย์เห็นอุจจาระและปัสสาวะของพวกท่านแล้ว พึงโกรธได้ เหตุนั้นเมื่อจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ พึงขุดทราย แล้วก็กลบเสียด้วยทราย ภัยในเกาะนี้มีเพียงเท่านี้ อย่างอื่นไม่มี พวกท่านพึงพากันไม่ประมาทเป็นนิจเถิด ก็คือเรียกง่ายนะครับว่าถ้าคุณจะอยู่ที่เกาะนี้เนี่ย เวลาคุณถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะเนี่ย ต้องขุดทรายและกลบนั่นเองนะครับผม พวกนั้นเข้าอาศัยอยู่ในเกาะนั้น ก็ในพันครอบครัวนั้น ได้มีช่างไม้สองคน เป็นหัวหน้า คนละห้าร้อยครอบครัว ในหัวหน้าทั้งสองนั้น คนหนึ่งเป็นคนพาลหมกมุ่นในรส คนหนึ่งเป็นบัณฑิต ไม่หมกมุ่นในรสทั้งหลาย ในกาลต่อมา ครอบครัวเหล่านั้นแม้ทั้งหมด ต่างอยู่กันอย่างสบายในเกาะนั้น พากันมีร่างกายอ้วนพี คิดกันว่า สุราของพวกเราห่างเหินนักละ พวกเราพากันกระทำเมรัยด้วยน้ำอ้อยดื่มกันเถอะ พวกนั้นช่วยกันทำเมรัยดื่ม พากันร้องรำเล่นประมาทไปด้วยอำนาจที่เมามัน ถ่ายอุจจาระและปัสสาวะไว้ในที่นั่นแล้วไม่กลบ กระทำเกาะให้สกปรกปฏิกูล ฝูงเทวดาโกรธว่า คนพวกนี้พากันทำสนามเล่นของเราให้สกปรก คิดกันว่าต้องให้น้ำทะเลท่วมท้น ขึ้นทำการล้างเกาะเสียเถอะ พากันกำหนดวันไว้ว่า วันนี้เป็นกาลปักษ์ และสมาคมของพวกเราก็ถูกทำลายเสียแล้วในวันนี้ ในวันเพ็ญอุโบสถ วันที่สิบห้า จากวันนี้ เวลาดวงจันทร์ขึ้นแล้ว พวกเราต้องให้น้ำทะเลท่วมฆ่าพวกนี้เสียให้หมดเลยคราวนี้ ครั้งนั้นในกลุ่มแห่งเทวดาเหล่านั้น เทพบุตรองค์หนึ่งเป็นผู้ทรงธรรม สงสารว่า พวกเหล่านี้จงอย่าพินาศไป ทั้งๆที่เราเห็นอยู่เลย เมื่อคนเหล่านั้นบริโภคอาหารเย็น นั่งสนทนากันสบายที่ประตูเรือน ประดับกายด้วยอาภรณ์ทั้งปวง กระทำเกาะทั้งหมดให้สว่างเป็นอันเดียวกัน ยืนอยู่บนอากาศทางทิศเหนือ กล่าวว่า ช่างไม้พ่อเอ๋ย ฝูงเทวดาพากันโกรธพวกท่าน อย่าพากันอยู่เลย ก็ล่วงไปกึ่งเดือนแต่วันนี้ พวกเทวดาจักให้น้ำทะเลท่วมฆ่าพวกท่านเสียทั้งหมดทีเดียว พวกท่านจงพากันออกจากเกาะนี้ หนีไปเสียเถิด แล้วกล่าวคาถาที่สองว่า ในวันพระจันทร์เพ็ญ ทะเลจักมีคลื่นจัด จะท่วมเกาะใหญ่นี้ให้จมลง คลื่นทะเลอย่าฆ่าท่านทั้งหลายเสียเลย ท่านทั้งหลายจงพากันไปหาที่พึ่งที่อื่นเสียเถิด เทพบุตรนั้นให้โอวาทแก่พวกนั้นอย่างนี้แล้ว ก็ไปสู่สถานของตนทันที เมื่อเทพบุตรองค์นั้นไปแล้ว เทพบุตรอีกองค์หนึ่งเหี้ยมโหด กักขะ คิดว่า พวกนี้พึงเชื่อถือถ้อยคำของเทพบุตรองค์นี้ พากันหนีไปเสีย เราต้องการห้ามการไปของพวกนั้นไว้ ต้องให้ถึงความพินาศทั้งหมดเลย ประดับด้วยอลงการอันเป็นทิพย์ กระทำบ้านทั้งหมดให้สว่างเป็นอันเดียว มายืนอยู่ในอากาศทางทิศทักษิณ ถามว่าเทพบุตรองค์หนึ่งมาที่นี่หรือ ครั้นพวกนั้นตอบว่า มาเจ้าข้า กล่าวว่า เขาพูดอะไรกับเธอเล่า เมื่อพวกนั้นพากันตอบว่า เรื่องนี้เจ้าข้า กล่าวว่า พวกเขาไม่อยากให้เธออยู่ที่นี่ พูดด้วยความเคียดแค้น พวกเธอไม่ต้องไปที่อื่นกันดอก พากันอยู่ที่นี่เช่นเดิมเถิด ได้กล่าวคาถาสองคาถาว่า คลื่นทะเลจะไม่เกิดท่วมใหญ่เกาะนี้ เหตุอันนั้นเราเห็นแล้ว ด้วยนิมิตเป็นอันมาก ท่านทั้งหลาย อย่ากลัวเลย จะเศร้าโศกทำไม จงเบิกบานใจเถิด ท่านทั้งหลาย จงอยู่ยึดครองเกาะใหญ่นี้ อันมีอาหารเพียงพอ มีข้าวและน้ำมากมาย เป็นที่อยู่อาศัยเถิด เราไม่มองเห็นภัยอันใดอันหนึ่ง ซึ่งจะเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายเลย ท่านทั้งหลาย จงเบิกบานใจ อยู่ด้วยบุตรหลานเถิด เทพบุตรนั้นปลอบโยนพวกเหล่านั้น ด้วยคาถาสองคาถาเหล่านี้ แล้วหลีกไป ในเวลาที่เทพบุตรนั้นกลับไปแล้ว ช่างไม้ที่เป็นคนพาล ฟังถ้อยคำของเทพบุตรผู้ดำรงในความไม่เชื่อถือ ก็ตักเตือนช่างพวกที่เหลือว่า ชาวเราเอ๋ย เชิญฟังคำของข้าพเจ้า แล้วกล่าวคาถาที่ห้าว่า เทพบุตรในทิศทักษิณนี้ ย่อมคัดค้านความเกษมสำราญ ถ้อยคำของเทพบุตรนั้นเป็นคำจริง เทพบุตรในทิศอุดรไม่รู้แจ้งภัย ท่านทั้งหลายอย่ากลัวเลย จะเศร้าโศกไปทำไม จงเบิกบานใจเถิด พวกช่างไม้ห้าร้อยผู้หมกมุ่นในรถ ฟังคำนั้นแล้ว เชื่อถือถ้อยคำของช่างไม้พาลชนนั้น ฝ่ายช่างไม้บัณฑิตอีกคน ไม่ยอมเชื่อถือถ้อยคำของพวกช่างไม้นั้น เรียกช่างไม้เหล่านั้นมา และได้กล่าวคาถาสี่คาถาว่า เทพยดาเหล่านี้ย่อมกล่าวผิดกันอย่างไร เทวดาตนหนึ่งกล่าวว่าจะมีภัย ตนหนึ่งกล่าวว่าปลอดภัย ดังเราขอเตือน ท่านทั้งหลาย จงฟังถ้อยคำของเราเถิด เราทั้งหมดอย่าชิบหายเสียเร็วพลันเลย เราทั้งปวงจงมาช่วยกันทำเรือใหญ่ให้มั่นคง ติดเครื่องยนต์ไว้พร้อมสรรพ ถ้าเทพบุตรในทิศทักษิณพูดจริง เทพบุตรในทิศอุดรก็พูดค้านเปล่าๆ เมื่ออันตรายเกิดมีขึ้น เรือของพวกเรานั้นก็จักไม่เสียหาย อนึ่ง เราจะไม่ละทิ้งเกาะนี้ ถ้าหากว่าเทพบุตรในทิศอุดรพูดจริง เทพบุตรในทิศทักษิณก็พูดค้านเปล่าๆ เราทุกคนพึงขึ้นสู่เรือนั้นทันที ข้ามไปถึงฝั่งนู้นโดยสวัสดีอย่างนี้ พวกเราไม่พึงเชื่อถือง่ายๆว่าคำจริงโดยคำแรก ไม่พึงเชื่อถือโดยง่ายๆ ซึ่งถ้อยคำที่เทพบุตรกล่าวแล้วในภายหลังว่าเป็นจริง นรชนใดในโลกนี้เลือกถือเอาส่วนกลางไว้ได้ นรชนนั้นย่อมเข้าถึงฐานะอันประเสริฐ ก็แล ครั้นกล่าวเช่นนี้แล้ว กล่าวต่อไปว่า พ่อเอ๋ย พวกเราต้องทำตามคำของเทพบุตรทั้งสอง พวกเราพึงเตรียมเรือไว้ แต่นั่นถ้าคำของเทพบุตรองค์ก่อนจักเป็นจริง พวกเราก็พากันขึ้นเรือหนีไป ครั้นคำของเทพบุตรอีกองค์หนึ่งจักเป็นจริง พวกเราก็จอดเรือไว้ข้างหนึ่ง คงอยู่ในเกาะนี้สืบไป ครั้นช่างไม้ผู้บัณฑิตกล่าวอย่างนี้ ช่างไม้ผู้พาลกล่าวว่า พ่อเอ๋ย ท่านเห็นจระเข้ในโอ่งน้ำ ช่างหลับตาเสียนานเหลือเกิน เทพบุตรองค์แรกพูดด้วยความเคียดแค้นในพวกเรา องค์หลังพูดด้วยความรัก พวกเราจักพากันทอดทิ้งเกาะอันประเสริฐปานฉะนี้ไปที่ไหนกันเล่า ก็ถ้าท่านอยากจะไป ก็จงควบคุมคนของท่านทำเรือเถิด พวกข้าพเจ้าไม่มีเรื่องที่จะใช้เรือ ช่างไม้บัณฑิตชวนบริษัทของตนเตรียมเรือบรรทุก เครื่องอุปกรณ์พร้อมสรรพ พร้อมทั้งบริษัทพักอยู่ในเรือ ต่อจากวันนั้นถึงวันเพ็ญ พอเวลาดวงจันทร์ขึ้น คลื่นก็ซัดขึ้นจากท้องทะเล มีประมาณเพียงเข่า ซัดไปล้างเกาะ ผู้บัณฑิตทราบความคะนองแห่งท้องทะเล ก็ปล่อยเรือ แต่ครอบครัวทั้งห้าร้อย ซึ่งเป็นพวกช่างไม้พาล ต่างนั่งพูดกันไปเรื่อยว่า คลื่นจากท้องทะเล ซัดสาดมาเพื่อจะล้างเกาะเพียงนี้เท่านั้น ต่อจากนั้น คลื่นในท้องทะเล ก็ซัดสาดมาสู่เกาะน้อยเพียงเอว เพียงชั่วคน เพียงชั่วลำตาล บัณฑิตผู้ไม่ติดในรถ เพราะเป็นผู้ฉลาดในอุบาย ไปได้โดยสวัสดี ช่างไม้ผู้พาลไม่มองดูภัยในภายหน้า เพราะหมกมุ่นในรถ ถึงความพินาศพร้อมกับครอบครัวทั้งห้าร้อย หลังจากที่พระพุทธเจ้า เล่านิทานชาดกเรื่องนี้จบลงนะครับ ท่านก็ได้ให้ข้อคิดไว้ว่า กุลบุตรผู้มีปัญญากว้างขวาง แทงตลอดประโยชน์ในอนาคตแล้ว ย่อมไม่ให้ประโยชน์นั้นผ่านพ้นไปแม้แต่น้อย เหมือนพวกพ่อค้าเหล่านั้น พากันไปในท่ามกลางทะเลโดยสวัสดี ด้วยกรรมของตน ส่วนพวกคนพาล มัวหมกมุ่นอยู่ในรถด้วยโมหะ ไม่แทงตลอดประโยชน์อันเป็นอนาคต เมื่อความต้องการเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ย่อมพากันล่มจม เหมือนมนุษย์เหล่านั้น พากันล่มจมในท่ามกลางทะเลฉะนั้น ชนผู้เป็นบัณฑิต พึงรีบทำกิจที่ควรทำเสียก่อนทีเดียว อย่าให้กิจที่ต้องทำเบียดเบียนตัวได้ในเวลาที่ต้องการ กิจนั้นไม่เบียดเบียนบุคคลผู้รีบทำกิจที่ควรทำเช่นนั้น ในเวลาที่ต้องการ เพราะเหตุไรเล่า เพราะอย่าให้กิจเบียดเบียนเราได้ในคราวต้องการ ด้วยว่ากิจที่ต้องจะกระทำให้เสร็จก่อน เมื่อไม่ทำไว้ก่อน ตอนที่ถึงความเป็นปัจจุบันในภายหลัง ย่อมเบียดเบียน ด้วยการเบียดเบียนกายจิต ในเวลาที่ตนต้องการได้ เหตุนั้นบัณฑิตพึงกระทำกิจนั้นก่อนทีเดียว พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ตรัสว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน เทวทัตมัวเกี่ยวเกาะสุขปัจจุบัน ไม่มองดูภัยในอนาคต ถึงความพินาศพร้อมทั้งบริษัท ทรงประชุมชาดกว่า ช่างไม้ผู้พาลในครั้งนั้น ได้มาเป็นเทวทัตผู้ติดสุขในปัจจุบัน เทพบุตรผู้ไม่ดำรงธรรมที่สถิตณภาคใต้ ได้มาเป็นโกกาลิกะ เทพบุตรผู้ทรงธรรมที่สถิตทางทิศเหนือ ได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนช่างไม้ผู้เป็นบัณฑิต ได้มาเป็นเราตถาคตแล ครับ เรื่องราวก็มีประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเรื่องเนี้ย ได้ข้อคิดอะไรหลายข้อเลยนะครับ อย่างเช่นที่ผมมักจะเน้นย้ำใน Rule of Horror หลายๆตอนเนี่ย ผมมักจะบอกเลยนะครับว่าเวลาเราไปสถานที่ไหนๆเนี่ย เราควรจะเคารพกฎกติกาของสถานที่นั้นๆนะครับ ไม่ควรแบบว่าไปละเมิดกฎกติกาของเขา เพราะเราไม่รู้ว่าอันตรายจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะครับ อย่างในกรณีช่างไม้เนี่ย ช่างไม้ที่เป็นคนพาลน่ะนะครับ ที่กลับชาติมาเกิดเป็นพระเทวทัตเนี่ย ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ย มาจากการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ เห็นไหมครับ ไปถ่ายอุจจาระ ไปปัสสาวะ โดยที่ไม่กบทราย ซึ่งในกฎที่จะอาศัยอยู่ในเกาะนี้มันมีอยู่แค่ข้อเดียวนะครับ ก็คือง่ายๆคุณถ่ายอุจจาระ คุณปัสสาวะแล้วเนี่ย คุณต้องกบด้วยทราย พอคุณไม่กบปุ๊บ เกาะก็สกปรก ท้ายที่สุดโดนเทวดาฆ่าเสียเลยครับโดยการให้คลื่นเนี่ยถล่มเกาะ กลายเป็นว่าพระเทวทัตกับพรรคพวกเนี่ย ตายเลยนะครับผม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาเราไปที่ไหนเนี่ยควรจะเคารพกฎกติกาของสถานที่ และนิทานชาดกเรื่องนี้นะครับมันให้แง่คิดอะไรเราหลายๆเรื่องนะครับว่าเราอย่าเชื่อใครง่ายๆเห็นไหมครับที่พุทธเจ้าท่านบอกว่าเราไม่รู้ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ ถ้าหากว่าเทพบุตรที่มาเตือนเนี่ยก็คือพระสารีบุตรเนี่ยนะครับมาเตือนครั้งแรกเนี่ย เกิดคนนี้พูดจริงปุ๊บ เราทำเรือเอาไว้อย่างน้อยเรายังมีเรือในการหนี แต่ถ้าเกิดว่าเทพบุตรองค์ที่สองเนี่ย พูดจริงเราทำเรือเอาไว้ก็ไม่เสียหาย เราไม่ได้ใช้แต่อย่างน้อย ตัวเราเองก็อยู่บนเกาะนี้สืบไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยนอกจากเรื่องของการเคารพกฎสถานที่แล้วเนี่ยคือเราอย่าเชื่ออะไรใครง่ายๆ และอะไรที่เราควรจะทำเนี่ย เราก็ต้องทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะครับอะไรทำก่อนอะไรทำหลัง ก็ต้องทำให้เสร็จให้เรียบร้อยไม่ปล่อยให้สิ่งที่ควรทำเนี้ย มันมาตามเล่นงานในภายหลัง นะครับ ซึ่งเรื่องนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆเรื่องเลยครับผม ก็ฟังเอาไว้นะครับเป็นข้อคิดนะครับผม โอเคครับ รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ ไว้เราพบกันใหม่นะครับในตอนหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ